ก็คือทองนี้คือมายังไงคะวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมไหมคะ
ครับเหมือนเดิมครับด้วยความที่มีตัวอ่อนอยู่แล้วครับ
เออ อื
อื
ม
ม
ก็เลยแบบว่าจัดตามจังหวะเวลาที่เหมาะสม
อ่า
ครับ
สายมูแน่นอนใช่ไหมคะ
กึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งครับพี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมูล้วนแต่แค่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ลูกคนแรกของเราคือกราฟเนี่ยเขาประมาณสัก2
<laughs>
ขวบครึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวพอช่วงประมาณสิงหา
อืม
เข้าโรงเรีย
เข้าโรงเรียนแล้วแบบ
น
อืม
คนสองมาต่อเราจะมีเวลาดูเขามากขึ้น
อืม
ก็แบบผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยทีเดียวไปเลยอย่าเว้นยาวอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบอ่ะตามนั้นแล้วบังเอิญว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกรพอดี
อ่า อ่า อ่า
จังหวะมันก็เลยได้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
อืมเพราะอันนี้เขาก็จะคลอดสิ้นปี
เออข้อเดือนเจ็ด
พอดีไหมคะเอ้ยเดือนเจ็ดอ๋อ
ค่ะไม่ทักใกล้ๆพี่จิ๊บเลยใช
กลางปี ใกล้ๆเออ
ใกล้ๆกัน่อืม
ท้องนี้มันตื่นเต้นไหมคะหรือว่า มันรู้สึกยังไงคะพอท้องแรกเรายากมากอืม
คือท้องเนี้ย คือท้องเนี้ยเกลรู้สึกเกลชิลขึ้น
ค่ะ
คือเดินเหินเหมือนคนปกติมากขึ้นคำว่าคนปกติหมายความว่าตอนท้องแรกจะค่อยๆแบบค่อยๆย
เออ อ่า อ่าระวั
ยังมีความกลัว
ากมา
งระวังอ่าโอเค
อ่า
แต่ว่าท้องนี้ก็คือแบบว่าอ่ะ
เออ
เรามีลูกผู้ชายเนอะคนแรกก็วิ่งก็อุ้มก็จับก็คือเลี้ยงตามแบบปกติเลยแต่อะก็อาจจะมีแบบว่า
ค่ะ อ่า อืม
ระวังบ้าง
อืม
แต่ว่าชิลขึ้นกว่าท้องแรก
พี่แมนยังไงคะดูแลเต็มที่ไหมคะพี่แมน
คือเอาจริงๆสำหรับท้องนี้เนี่ยต้อง เขาเก่งขึ้นมากครับด้วยความที่ท้องนี้มีปัจจัยเยอะประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็
ค่ะ มีประสบการณ์แล้วเออ เออ
เริ่มรู้สึกชิลขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ประสบการณ์ก็บอกให้เขาอ่ะเหมือนแบบไม่ได้ซีเรียสจนเกินไปแล้วด้วยความที่เรามีลูกคนแรกด้วยบางทีเนี่ยลูกคนแรกก็ไม่เข้าใจเนาะ
อืม อืม อ่า
ว่าทำไมแม่ไม่อุ้มเลยแม่ก็จะบอกไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยแม่แบบ
อ๋อ มีน้อง
มีน้องอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้
อื ม
เกลเองเนี่ยจะต้องแบบ balance เรื่องอารมณ์ได้ต้องแบบมากพอสมควรว่าเฮ้ยเราจะต้องเอาใจลูกคนแรกยังไงในขณะเดียวกันก็ต้องระวังลูกคนที่สองด้วย
อ่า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 
แล้วก็เรื่องของแบบ
ในช่วงแรกนะคะ
แล้วก็แบบมีจังหวะเรื่องของการแพ้ท้องอยู่ด้วย
อ่า ค่ะ
นะครับก็เป็นระยะระยะอยู่ตอนนี้แต่เขาก็เหมือนควบคุมได้เหมือนกัน
อ่าไอย โอเคค่ะพี่เกลอธิบายน้องกราฟยังไงคะ <laughs> ว่าแบบโอ๊ยบางทีเขาไม่เข้าใจเนาะแม่มีน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือตอนแรกอะอย่างที่เมื่อวันบางท่านก็อาจจะรู้แล้วว่าคือเกลอาจจะเริ่มอ่านหนังสือเริ่มจากอ่านหนังสือก่อนว่า
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
กราฟกำลังจะมีน้องนะกราฟไม่ได้เป็น
อ่า
แบบหมาหัวเน่านะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมี
อ่
ครับ
หนังสือของเด็กที่เราคอยอ่านให้เขาตั้งแต่ตอนเขาขวบกว่าเราก็เริ่มอ่านแล้วคือเหมือนเราวางแผนค่อยๆแบบว่าใส่สมองลูกว่าลูกกำลังจะเป็นพี่นะอะไรประมาณนั้นนะคะ
า อืม อืม เออ เออ
แล้วทีนี้พอเราแบบไปใส่ตัวอ่อนในช่วงนั้นเราก็แบบกราฟเนี่ยเดี๋ยวพอใกล้ถึงเราก็จะบอกว่ากราฟประมาณ9วันเนี่ยแม่อาจจะแบบอุ้มลูกไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่กอดลูกได้นะหอมลูกได้นะฟัดลูกได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเดินขึ้นบันไดอาจจะเดินมาส่งกราฟได้แค่ตอนนี้กับตอนนี้คือเหมือนอธิบายเขา
อืม อ่า อ่า ค่ะ
ในสิ่งที่เราจะทำในช่วง9วันนั้น
อืม
แล้วพอแบบนะถ้าสมมติว่าแบบเออแม่ติดแม่จะรีบมาอุ้มกราฟทันทีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรากลับมาปุ๊บเราก็อุ้มเขาหลังจากนั้นก็คืออุ้มเลย
ปกติ
ใช่ก็คือบอก
อืม
อืม
ความจริงกับเขาเราไม่รู้ว่าเขาอะเข้าใจไหมแต่เรารู้สึกว่า
อืม
เราไม่รู้เราจะโกหกไปเพื่ออะไรเราก็พูดกับเขาไปตรงๆเลย
อืม
เขามีมาคุยกับน้องไหมตอน
อืม
ม
นี้
เอีอ
เดี๋ยวไว้ตัดคลิปแล้วจะลงให้ดูคือเขาก็จะมาแบบ
เออ คุยกับพุงแม่
ใช่เขาก็จะมาแบบอืมอืมอืมแล้วเขาก็จะบอกว่า
<laughs> อ่า
หิวไหม
เออ
กินอะไรหรือยัง
ค่ะ
แล้วเราก็ถามกราฟว่ากราฟน้องตอบว่าอะไรแม่น้องหิว อ๋อเราเอายังไงดีอะลูกแม่ไปกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแม่ไปกินอ๋อโอเคโอเคแล้วกราฟจะป้อนน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะมาแบบเอาขนมมาจิ้มที่พุงเราบ้างอะไรบ้างแล้วเขาก็จะแบบ
อืม
ฝันดีแล้วก็จุ๊บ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 แล้วก็พี่แมนเขาจะทาครีมให้เราทุกวันตั้งแต่พอรู้ว่าเรามี
อ่า
baby
อ่า
เขาก็จะน่ารักมากคือกราฟก็มี baby 5 คนแล้วเขาก็ถอดเสื้อเขาขึ้นมาใช่แล้วเขาก็แบบว่าทาให้กราฟก่อนพ่อทาให้กราฟก่อนเขาก็จะให้พ่อทาให้เขาแล้วก็พ่อก็จะมาทาให้เรา
เออแล้วก็ถอดเสื้อเออ อ่า ค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ทาขาทาขาให้กราฟด้วยพ่อเขาก็จะทา
อ่า
พ่อก็จะทาให้แม่แล้วเขาก็จะมา
อืม
อืม
ช่วยทาด้วยอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งก็จะจุ๊บกันไปจุ๊บกันมาแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็นอน
อืม อื
ผู้หญิง
ประมาณนั้น
ม
ผู้ชายอะคนนี้
โอ้
เออ
<laughs>
เกือบหลุดแล้ว
เออ
<laughs> เนี่ยแอบถาม
เดี๋ยวให้จิ๊บบอกก่อนเราค่อยตาม
เอาอ่ะ
ให้พี่จิ๊บบอกก่อนเลยเพราะว่าเขา
เออ
นำเราอยู่อาทิตย์หนึ่ง
นำเราไปอยู่ 3 อาทิตย์
อา3 อาทิตย์เหรอ
อ๋อ
ใช
อืมเห็นบ่อกว่าได้ของขวัญชุดใหญ่ สามีจัดชุดใหญ่ให้ของขวัญ
ชุดใหญ่
ครับ
เป็นบ้านเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะจริงๆเราก็วางแผนกันมาตั้งแต่เรามีลูกคนแรกว่าเฮ้ยพี่แมนเรามีลูกคนแรกแล้วเราจะมีคนที่สองไหมถ้าเรามีเนี่ยเราอาจจะต้อง ขยับขยายนะเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยที่เราอยู่กันตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่มีลูกเลย
อืม อืม
ด้วยความที่ถูกฝังใจเรื่องค่ายพุทธบุตรต้องมีคนไปค่ายพุทธบุตรตอนม.4 บ้างแหละ
เออ
แล้วเขาก็จะเปิดแบบว่าคลิปแม่คลอดลูกเราก็รู้สึกแบบ
อ๋อ
พี่แมนเกลไม่เอาอะเกลกลัวมันเป็นภาพที่แบบ
มันเจ็บมันเจ็บเออ ดูน่ากลัวอ่ะ
ติดตามากดูน่ากลัวมากในความคิดของเรานะวันนั้น
ค่ะ
แล้วพอเราแต่งงานไป อยู่กันไปเห็นคนนู้นมีครอบครัวคนนี้มีครอบครัว เอายังไงดีเอาไง
อืม
อืม
เอาไงก็สะกิดกันไปสะกิดกันมาอ่ะก็ได้น้องกราฟมา
อืม
อืม
แล้วเราก็แบบแต่บ้านเราที่เราทำเนี่ยไม่มีพื้นที่ของลูกเลยทุกอย่างคือห้อง
อืม
entertainer ของแม่กับพ่อล้วนๆห้องดูทีวีห้องออกกำลังกายชั้นนี้ต้อนรับเพื่อนชั้นนี้ทำครัวคือไม่มีห้องลูกเลยแม้แต่นิดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วพอมีลูก ยกโซฟาออกหมดเลยเป็นพื้นที่ลูกยาวกลายเป็นว่าเพื่อนมาตอนนี้ก็คือนั่งพื้น
อืม
อืม
แล้วก็นั่งเก้าอี้ลูกก็คือเก้าอี้ตัวเล็กๆแล้วก็นั่งกันอยู่
อ่า
อ่า
แบบคนละมุมคนละมุมอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบเพื่อนมาไม่ได้มาบ้านมาเหมือนเนอร์เซอรี่
<laughs> ใช
อ๋อเลี้ยงเด็กช่วยกันเลี้ยง
่
ใช่
ใช่
เด็ก
ประมาณนั้น
เลี้ยงลูก
ใช่ใช่ประมาณนั้นก็เลยแบบว่า
ทำบ้าน
อ่ะโอเคงั้นเราก็
โอเคขยาย
ค่อยๆเก็บเงินทำธุรกิจทำงานคือตอนนี้คือทำทุกอย่างเลยนะคะถ้าจะเห็นก็คือแบบทำทุกอย่างจริงๆก็
ค่ะ
บ้านใหม่
ทำทุกอย่างไปก็คือเก็บหอมรอมริบก็คือเอ้ยพี่แมนถึงเวลาที่เราพอจะมีอีกสักหลังหนึ่งตอนนี้แหละ
อืม อืม
บอกจังหวะที่จังหวะคนที่สองที่เราวางแผนไว้ว่าจะมีในช่วงนี้พอดีลูกอีกคนแรกเข้าโรงเรียนพอดีอ่ะไปะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
10 ล้านเลย
ค่ะ
อืม
เนาะแถวย่านเดียวกันปะ
สายหนึ่งค่ะสายใกล้ใกล้เมืองมาก
สายหนึ่งสายหนึ่ง
ใส่หนึ่งอ่า
ขึ้นค่ะ ใหญ่มากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้น
ร้อยล้านนะคะ ร้อยล้านพี่เป็นพยักหน้า
<laughs> ก็เกือบเกือบไหมไม่รู้ว่าคุมคุม
ก็คุมไว้ครับไม่
คุมไว้
อยู่ค่ะใช่
คุมไว้ไม่ให้แตะร้อย
ครับผมพยายามอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครับ
จะอยู่ได้อยู่คือลูกคลอดก็ได้เข้าอยู่เลย
ค่ะ
น่าจะลูกคลอดก่อนคิดว่าน่าจะประมาณแบบไม่ปลายปีก็คือต้นปีหน้าเลยค่ะ
ปลายปีนะคิดว่าปลายปี
อืมอย่างนี้ก็คือพี่แมนก็คือทำงานเยอะกว่าเดิมพี่
ทำครับ
ทำทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่
เกลด้วย
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เช้า
เลย
เลย
จนถึง5 ทุ่ม
เออ
เอาจริงๆบางทีแบบทุกวันนี้เนาะนอกจากแบบเป็นวิทยากรเรื่องตัวเลขนะครับแล้วก็ตกเย็นนะบางทีก็ต้องมี
ค่ะ อืม
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเออ
ในทุกแพลตฟอร์มเลย
เอ
<laughs> ต้อง
อ
บางที
ตกใจนะที่เห็นว่าอยู่ๆแบบว่ามาเป็นแม่ค้าด้วยคือตอนนี้คือ
5บาท10 บาทขายหมด
ทำทุกอย่าง
นะครับ
ค่ะ
ค่ะใช่
จัดหมดเลยทุกอย่างแล้วก็เมื่อวานก็
เออ
มีธุรกิจหลายตัวใช่ค่ะ
เพิ่งเปิดตัวธุรกิจไปด้วยตัวใหม่ Product ตัวใหม่ด้วยแล้วก็
อืม อืม
โอ้เยอะมากครับแล้วก็เรื่องแบบมีนำเข้าจากจีนด้วย
อืม
ทำเยอะ
คอนแทคเลนส์อีก
คอนแทคเลนส์อีก
โอ้ยหลายอย่างเลยค่ะอาจจะต้องฝากพี่ๆประชาสัมพันธ์
อืมอืม เออ
ใช่
แล้วก็ใครมีงานอะไรก็รับหมดทุกอย่างตอนนี้
เอออันนี้ก็คือเพื่อบ้านกับเพื่อลูกอื
ใช่ค่ะ
อืม
มทั้งหมดเลยมีชื่อไว้ยังคะน้องน้อง
ใช่ อู้แอบถามอีกแล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ยตั้งแต่เพศแล้วเนี่ย ก็
เออ
ชื่อค่อนข้างคิดยากเหมือนกันเพราะว่า
กอไก่ไหมคะหรือว่า
ใจอยากได้กอไก่
อืม
แล้วก็อยากได้
เออ
อยากได้กอไก่
อะไรที่มันเป็นแบบว่า
เออ
คณิตศาสตร์
อืม
ผมชอบตัวเลขไง
อย่างเช่นเกลคือมาจากสเกลใช่ไหมกราฟก็คือกราฟ
เออค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็อ้าวอีกคนนึงล่ะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรดีพี่พี่ช่วยคิดหน่อย
เออ
ไม่เป็นไร
อาจจะฝากช่วยคิดหน่อย
กอไก่ นะ
กอไก่
ค่ะ
โอ้ไก่
เออ
ใช
ถ้าเราคิดมาจากไทยเนาะ
่
เดี๋ยวคิดแล้วถูกใจเดี๋ยวให้ออทูทิป
<laughs>
เออ
พาเที่ยวฟรี
เออ
เออ
แต่เรื่องชื่อพี่แมนคงผสมเองเวลาเป็นมงคลแน่นอน
ก็เป็น
ก็นิดนึงครับก็ต้องมีบ้าง
ค่ะ
อาจจะบวกเลขแล้วแบบมงคลอะไร
บวกเลข อ่
ใช่ครับ
อย่างนี้ค่ะอย่างกราฟก็คือมงคลชื่อจริงก็คือมงคลเหมือนกันใช่ค่ะ
า กราฟก็คือ มงคลเหมือนกัน โอเค
กราฟมงคล
โอเค
ขอนิดนึงได้ไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
ได้เลยค่ะ
อยากฟังแบบความมุมมองอะค่ะเพราะตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมันมีแบบเรื่องของการของานแต่งงานกลางคอนเสิร์ต Taylor Swift ค่ะในมุมมองของพี่